สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้องดิจิตอลผสมโพลารอยด์นะฮะเป็นของค่ายฟูจิจะเรียกว่าเป็นดิจิตอลก็ได้ เพราะว่าสามารถที่จะถ่ายแล้วก็บันทึกลง micro SD card ได้ หรือจะปริ้นออกมาเป็นโพลารอยด์ฟิล์มก็ได้ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าเป็นกล้องอะไร <laughs> ดี เป็นเครื่องปริ้นหรือเป็นกล้องดิจิตอลหรือเป็นกล้องฟิล์มดีนะครับ แต่ที่แน่ๆมันคือกล้องของค่าย Fuji Instax Mini liplay ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นกล้องที่ ออกวางจำหน่ายนานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว2 ปี 3 ปีได้แล้ว2 ปีกว่าได้แล้วครับ ผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่อง กันดูนะฮะมาเปิดว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนฟิล์มที่ใช้ก็เป็นฟิล์ม แบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ นี่คือตัวกล้องนะฮะตัวกล่องนะฮะ ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น สายคล้องนะฮะสายคล้องมือนะครับ นี่ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับ คู่มือใบรับประกันนี่เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ สรุปแล้วก็มาดูตัวกล้องนะฮะนี่ฮะตัวกล้อง นะครับมาดูตัวกล้องที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะในกล่อง ทีนี้มาเปิดดูกล้องนะฮะนี่คือกล้องนะครับ อยู่ในถุงพลาสติกน้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับกำลังดีนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี ปุ่ม อยู่ประมาณนี้ครับเมนู ย้อนกลับปุ่ม เพดูภาพปุ่มสั่งปริ้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาหลังของกล้องนะฮะ เปิดเพื่อที่จะใส่ฟิล์มด้านในนะครับใส่ตลับฟิล์มนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ memory card คือช่องนี้นะครับ นี่ตัวปิดเปิด1 2 3นี้ยังไม่รู้เหมือนกัน ด้านหน้าก็จะมีเลนส์มีกระจกสะท้อน กระจกตัวนี้เป็นไว้สะท้อนเวลาเราเซลฟี่เราก็จะมองเห็นตัวเองอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นแฟลชนะฮะอันนี้เป็นปุ่มกดชัตเตอร์อันนี้เป็นบันทึกเสียงนะฮะกล้องตัวนี้สามารถที่จะบันทึกเสียงลงภาพได้นะครับ แต่เราจะเปิดฟังใน เวลา กล้องมันปริ้นออกมา มันก็จะมี QR code ให้เราสแกน ก็ใช้โทรศัพท์สแกน QR code แล้วก็จะได้ยินเสียงนะครับ นี่ฮะ จริงๆมันรุ่นนี้มันจะมี3สี มีสีขาวมุก แล้วก็สีชมพู แล้วก็สีดำนะ ผมเลือกสีดำเพราะว่า ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับความเป็น สุภาพบุรุษ ความเป็นผู้ชายมากกว่าเนาะ สีขาวมุกกับสีชมพูเนี่ยน่าจะเหมาะกับสาวๆมากกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการใส่ฟิล์มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จเก็บไฟก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้หลังจากที่เราชาร์จไฟเต็มแล้ว แล้วก็ใส่ฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test ดูว่า Fujifilm instax mini liplay รุ่นนี้ซึ่ง ออกมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันยังน่าใช้อยู่ไหมในปี 2022 เดี๋ยวเราไปดูว่า ความสามารถหรือว่าคุณภาพของภาพ มันจะเป็นยังไง แล้วก็ความสนุกของการถ่ายภาพ ด้วยกล้องดิจิตอลฟิล์มกล้องนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปกันครับ ต้องเปิดตรงนี้ เอาละครับ ตอนนี้ผมมาถึง เป็นสวนหย่อมนะฮะ ตรงนี้ ก็คือเราจะ มา test กันอยู่ที่นี่นะ วันนี้ ท้องฟ้าไม่ค่อย ปลอดโปร่งเท่าไหร่นะฮะ มีเมฆก็ไม่มีแสงแดดนะฮะ แล้วก็ ที่เลือกตรงนี้ก็คือมันมีนี่ฮะต้นไม้ ใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีมี ต้นนี้มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วทั้งแถบนี้นะ ว่า มันสวยดีนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายกันดีกว่า เดี๋ยวหามุมถ่ายกันนะครับ หลังจากที่เราเทส ถ่ายไปหลายรูปนะฮะ มาดูกันนะครับ ว่ามีรูปอะไรบ้างนะฮะ รูปนี้เป็นการบันทึกแล้วก็มี บันทึกเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นรูปนี้ดูนะครับ แล้วก็ print with sound นะฮะ กดโอเคนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะจัด ตัว QR code ไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วกดโอเคครับ นะครับ มาแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอภาพแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปผมจะลองปริ้นภาพธรรมดาดูนะฮะเอาภาพแนวนอนที่ผมถ่ายไว้ ภาพนี้นะครับเดี๋ยวลองปริ้นภาพนี้ดูนะครับ อันนี้ไม่มีซาวเสียงไม่มีอะไรนะฮะ สั่งปริ้นธรรมดาครับ ปริ้นเลยครับ เราจะสั่งปริ้นกี่รูปก็ได้นะฮะเราจะสั่งปริ้น กี่ใบก็ได้นะ ภาพเดียวเนี่ยเราจะสั่งปริ้นกี่ใบก็ได้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ผมว่ามันชัดมากเลยนะฮะไฟล์มันชัดมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะฮะ เฮ้ยผมว่า feel ภาพมันโอเคเลยนะครับ feel ภาพมันสวยดีนะครับ สวยเลยแหละนะครับ คมชัดนะครับ มันก็ได้สีของฟิล์มนะ ผมชอบนะสีของฟิล์มดูสังเกตนะ เดี๋ยวภาพนี้มันยังไม่คมมากนะครับ ก็เป็นกล้องที่ ผมว่าโอเคเลยแหละนะสำหรับ ใครที่ชื่นชอบงานในแนวนี้นะฮะ ภาพที่ถ่ายนี้มันก็จะบันทึกลง memory นะฮะ memory ที่เราใส่ SD card micro SD card ที่เราใส่ไว้ในนี้นะครับ มันจะบันทึกอยู่นี้ ถ้าเราอยากจะเอาเก็บไว้ในคอมเราก็ถอด memory ออกมา แล้วก็เอาไปเสียบเข้ากับคอมแล้วก็โหลดภาพลงนะครับ นี่คือ Fuji Instax Mini liplay นะฮะ ก็ ผม test แล้วผมว่าโอเคสำหรับผมนะฮะโอเค แล้วก็ยังคงน่าใช้ในปี 2022 อยู่นะครับ ถึงแม้ว่ากล้องจะออกมาหลายปีแล้วก็ตามนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ มี 3 สีให้เลือกนะครับ